สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบ้านสวย พร้อมอยู่ราคาดีๆมาฝาก เผื่อคุณผู้ชมท่านใดจะชอบนะคะ บ้านรีโนเวทใหม่เข้าอยู่ได้ทันทีค่ะ พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านพรพัฒน์2 อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านเนื้อที่ 38 ตารางวา สร้างบ้านเต็มพื้นที่นะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะ ทำเลสะดวก ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง ตลาด ร้านค้า อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ ห่างจากกาดฝรั่งวิลเลจแค่ 2 กิโลค่ะ ขายในราคา 1,490,000 บาท คุณผู้ชมท่านใดสนใจ โทรหาหรือไลน์ถึงคุณจูดี้ได้เลยนะคะ ช่วยเรื่องเอกสารกู้ธนาคารด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชม กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ